หน้าตัวเองมันอุ้ย
อ๋อมอมิติซี
ไหนดิ
ได้เขียนส้มมาอ่อน
อืมดีมาก นุ่มเลยอ่ะทุกคนแล้วซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะ ไม่เหนียว
ทาให้มันดีๆทาให้เหมือนทาหน้าไม่ใช่เหมือนระบายสี ที่วนอยู่
แกงอีกแล้วแกงอีกแล้ว
<laughs> ทามันทั่วๆค่ะ
โอเคค่ะ นี่เขาไม่เคยทาหน้าให้ผู้ชายหรอก
นี่จะ
ไม่เคยทา
ทาหน้าอะไรแบบนี้อ่ะ
ไม่เคยทาหน้าให้ใครหรอกหรอก ทาให้แต่ลิลลี่ตาลิลลี่ตาหรือกระไดต่วนเข้มนาฬิกามันดูก็ได้
เที่ยวเหมือนจับปูนเที่ยวเหมือนจับปูนนะ หลงที่ได้
<laughs> ชอบปูน อืมแกล้งเรา น่ารักมากเอาใจเก่งมีความน่ารัก
นี่ลงทุนแค่ไหนไปล้างหน้ามาท้าให้ทุกคนดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุ่มทุนสร้าง อ่ะทุกคนนี่
เป็นไงหน้าใสมาก
นี่ลงเซรั่มไป
เหนียวไหม ไม่เหนียวจ้ะ
โอเคซึมแล้วเนี่ย
โอเคเลยนะกลับหน่อย จิ้ม โอเค ดี ทาตัวเดียวพอเปลือง นี่ค่ะเมื่อกี้นะคะลงเซรั่มวิซีตัวนี้ให้ทุกคน
แล้วก็อันนี้เป็นครีมนะครับวิซีครีมเราทา
เขาบอกว่าใดๆยูคือหน้าใสมาก
อืมเราทาเช้าเย็น
ก่อนนอน
ใช่ มันเป็นครีมอะครับ เป็นครีม แต่ว่าทั้ง เซรั่มแล้วก็ครีมก็คือว่าใส่วิตามินซีหมดเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือน่าใช้อ่ะแพ็กเกจก็ดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
ประมาณนี้ โอเค
อุ้ยโทรศัพท์นั่งได้ไหม
ขายดีนะการันตีโดยพี่ฉัตร
<laughs>
สั่งตามพี่ฉัตร
ใช่
พี่ฉัตรมงคลไหม
จัดมงคลตัวเองไงอนุวิชาช่างแต่งหน้า
อ๋อ พี่ฉัตรมงคล เอาพี่ฉัตรอาจจะชื่อฉัตรมงคลก็ได้นะ
ชอบมากคู่นี้ขอบคุณค่ะแร่งตายขอให้แร่งตายสักสักสักแป๊บ
เลขใต้ก็ได้
อ่ะรอแร่งตายกันเอา
ได้
ไข่เพื่อแร่งกลางก่อน
ไม่เกี่ยวเว้ย
คนนั้นแปร
อ่ะ ไม่เกี่ยวจริงๆเมื่อก่อนแม่เขาเกือบตั้งให้เขาชื่อฉัตร
ฉันชื่อเล่นเหรอ
ชื่อเล่น <laughs> แต่ว่ามันเยอะไง
แต่แต่เปลี่ยนเป็นยิวเหรอ
อืมส่วนมากคนที่เกิดวันฉัตรมงคลจะแบบชื่อฉัตรอะไรแบบนี้อย่างนั้นนะ
อ่า
แต่เขาเขาชอบชื่อยิวมากกว่า
ใช่เออไม่แน่พี่ฉัดไม่รู้เกิดวันไหนเนาะไม่แน่นะเขาว่าไม่แน่นะ
เอออาจจะเป็นเกิดวันฉัตร ฉัตรมงคลของเขาก็ได้
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาชื่อฉัตรชัย <laughs> ฉัตรชัยมงคลฟิล์ม
จริงไหม นี่เขากำลังอ่านโปรอยู่เขาบอกว่าโปรเจนนี่หรือว่าโปรยูเจนสามชิ้นราคาหกร้อยเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ยส่งฟรี
ชัยมงคลชัย ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรี <laughs> ลืมบอกทุกคนน่ะ
อ๋อ เอาคือว่าโอนเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทก็คือจบเลยได้สินค้าสามชิ้นแล้วก็แถมหนึ่งชิ้นนะครับเป็นโฟมล้างหน้า
ค่ะ แถมฟรีนะคะ แล้วก็ขนาดทดลองโฟมล้างหน้าเนี่ยเราให้ไปสองซองนะ ไม่ได้ให้ซองเดียว
สองซองเลยเหรอ
ใช่
โอ้ นี่ครับและโฟมนี้
ใช่
ก็คือซองหนึ่งเราสามารถแบ่งใช้สองคนก็ได้ว่ามันใช้นิดเดียวมันก็
ค่ะ
สะอาดแล้วนะครับ
ค่ะ และถ้าลงก่อนแต่งหน้าเนี่ยรองพื้นอะไรเนี่ยจะติดดีทำให้หน้าฉ่ำวาวมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ แป้งไม่หลุด เครื่องสำอางไม่หลุด
อ่ะ
ใช่ คือมันหลุดน้อยกว่า หรือว่าใช้เวลาได้ยึดยึดได้นานกว่า
ต้องไปเอาเครื่องสำอางมาทาไหม
ปกติ เอาไหม
เอ๊ะ
ติดขนตาอะไรแบบเขาเดี๋ยวให้พี่ฟานมาแต่งให้เอาไหม
ตัวเองตีขนตายังไม่ยาวเท่าเขาเลย
ขนตาตัวเองมันเยอะไอคนเจ้าชู้
อ้าว ทำไมอ่ะ
จริงไหม
ทำไมต้องเข้า
เอาสินค้าสี่ตัวมาถือ คนจะได้จำได้ว่าโปรเก้าหกเก้าเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่เขาจะถือแบบนี้ตัวเองช่วยถือสองชิ้นนี้ดิ แรงตายอึ่งเดียวแรงกลางเลยแล้วเห็นไหมคือพอมันติดนั้นทุกคน เอาแรงตายแรงตาย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
เล้ง คือไฮเล้งรีวิวเป็น
ภาษาตาย
บ้าตายอ่ะ
อ่ะ เซตนี้ค่ะทุกคนเป็นเซตวันที่หกเดือนหกนะคะ ได้ทั้งหมดสามชิ้น
เอาภาษาก่อน
สามชิ้น ได้ทั้งหมดสามชิ้นมันดูมันจะดูแบบ ได้ทั้งหมดสามชิ้น
อ่า
แล้วก็ได้ไหมนั่งได้ไหม ได้ทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็จะได้ตัว ตัวเทศโฟมอีกสองซองในราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาท อะไรอะคุยโชว์นะหัวรีวิววันนี้สิ
เออ
เอาเรียกว่าซาฮัดยัย
มัน ก็เหมือนกันเลย
เร็ว
แต่มันจะไม่ใส่แบบว่าตวัดเสียงเหมือนคน
อืม
ไปไหน
ไปเนาะ
ไปไหน คุณอ่ะอย่าอย่าพูดไปไหน
ค่ะ
ทำไมไร
กินข้าวแล้วไหม
ไม่กินดีนี่นั่นเลย ขอขอหน่อยค่ะ
ตัวเองพี่เขาบอกว่า
ขอข้าวกินหน่อยค่ะ
ตัววิซีครีมเนี่ยทาปุ๊บมันจะขาวขึ้นหนึ่งระดับทันที
เหรอ
ใช่เรา test บนนี้ให้คนดูหน่อย
ลองเปล่า
เอา test บนแขนเขาให้คนดูหน่อย
นี่เราจะลอง วิซีครีมดูนะครับ
ใครที่บอกว่าผิวผิวใครที่เคยติด
อันนี้ตัวตัวเอง
ฮะ
นี่
ใครผิวใครที่แบบเคยติดสารไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจะกลับมาแบบดีขึ้นได้
อ๋อแก้แพ้สารด้วยเหรอ
ใช่
นี่นะครับเกลี่ยเกลี่ย พี่เกียจทาบนหน้านะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเอาไปกินข้าวอีก หิว
มีคนบอกว่าตัวเองขยับหนีเขา ตอนไหนวะ <laughs> งอนแล้ว มีคนบอก
คุณครับ
คะ นั่งตักกันเลยไหม
โอเคไป
จะสิงกันเลยเลยครับ
ได้ไหม เฮ้ยแต่มันโอเคขึ้นเลยนะทุกคนก็คือนี่ค่ะอันนี้ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาอันนี้คือทา
หอมมากเลย
มาก อือหือทุกคนถ้าทุกคนซื้อไปทุกคนต้องติดใจกลิ่นหอมแน่นอนเพราะว่าหอมมากๆค่ะ
ครับผม
นี่ ตัวนี้เป็นวิตซีครีมนะคะทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลย
ดีมากครับทุกคนการันตีเลยสามตัวนี้นะครับรีบซื้อเลยโปรวันที่หกเดือนหกนี้นะครับในไลฟ์ยูเจนเท่านั้นราคาเก้าร้อยหกสิบเก้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเก้าหกเก้า
ได้สินค้า สามตัวมีไฮยาเป็น booster เซรั่มนะครับกับ
ค่ะ
วิซีเซรั่มแล้วก็วิซีครีมนะครับแล้วก็แถมโฟมล้างหน้าแบบขนาดทดลองสองซองด้วยครับ
ค่ะ
คุ้มมากสั่งได้เลยนะครับที่ไลน์แอดที่ปักลิงก์ไว้ให้
ค่ะ
ฮะ
ปังค่ะเจ๊มีคนบอกว่าเคยใช้อยู่ตัววิซีครีมมันหอมและดีมาก
อืม คือวิวิวิตามินซีเนี่ยสินค้าที่เป็นวิตามินซีคือถ้าถ้าแบบให้ ให้มันติดจริงๆคือเวลาเราทาเราต้องรู้สึกว่าแบบเออมันได้กินแบบวิตามินซีแบบส้มอ่อนๆมันมันรู้สึกดี
ค่ะ
อะไร
อืม
สวัสดีทุกคนเลยนะคะอืมทำไมดับอ่ะ แบตหมดไหมอ่ะ
พี่ยินสะดุด
สะดุดไม้ที่นะเบียยินไม่โดนที่
อ๋อ
หรือมันดับแค่ตรงนี้วะ
มาแบบนี้นอนบ้าน
เราลองเปลี่ยนแบตดูไหม
กล้องหลุด
หรือว่าเป็นแค่ตรงนั้นอ่ะตัวเอง
ได้ปกติ มันพักหน้าจอ
อ๋อเหรอ ตกใจหมดเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ
ปกติไหมคะ โอเค
เดี๋ยวปรับหน้าจอมาเป็น
แรงตายหนองจีนได้กับผม <coughs> มาแล้วตกใจเม็ดเลยบาจัง
ทาดา
หอมมาก อืม
นี่
อยากอยากฟังสำเนียงทรงค่ะ
ไปซื้อ ไปไปไปซื้อหาวซ้ำเนียงสงขลา
อ่ะ
สำเนียงสงขลากับพัดใหญ่มันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะเหมือนฮัดใหญ่เขาจะเลี้ยงหมูยางใช่ไหมสงขลาจะเลี้ยงแบบหมูยางอะไรวะเนี่ยบางทีหมูยาง เพื่อนน้องจะ อยู่ไปกินหมูยางแล้ว
พี่ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่ทีเทรั่มไปไหนแล้ว
นี่ค่ะวิธีเซรั่ม
นี่แล้วก็โฟม เราถือไว้เผื่อใครจะสั่งซื้อ สิงร่างเลย
แต่คนบอกว่าขยะผ่าน
<laughs> บ้าแล้ว ถึงจันเกินแล้ว
แล้วคนบอกว่าขยะผ่าน
อืม
อันรอมาเอ้ยคนเอ้ยคน
น่ารักพี่เจน อ่ะโอเค ทุกคนคะ
อาตัวเองเลยแต่เขาจะแบบนี้
ราคา <laughs> เฮ้ยยิว ซึ่งมันใจเร่งตู้นี่หมดทั้งหมดนะ
เร่งเลย
เดี๋ยวนี้เร่งอยู่
จะเร่งไปเลย
ก็คือว่าทุกคนคะเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทจะได้สามชิ้นนี้แล้วก็ของแถมซองซองที่ยิวถืออยู่ นี่นะคะ จะได้ตัวเทศไปนะคะสาหร่ายเม็ดเร็วค่ะตอนนี้ รู้นะว่าหิวนะ
ตาดา ทุกคนดูนะ ต้องสั่งนะครับบอกเลย
ใช่ค่ะ
ดีฟุดฟุดเบย
อวยไม่ไหว
ฟุดฟุด
ผุดผุดเบย
เจอ แบบนี้มันเจ็บ
พี่บิ๊กบอกว่าช่องยูเจนคนตามหกหมื่นแล้ว
เย
เย้
เร็วมากเปิดวันเดียวหมื่นเย่
้ ใช่ แล้วก็ อี พี สองเสาร์หน้าทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพอหนึ่งแสนมันจะได้โล่ยูทูบนะ
ใช่
เอ้า
ที่ค่ายเขามีหนึ่งอัน
นี่คนติดตามเจ็ดล้านยูทูบ ไม่ได้ก็แปลก
เอ็นดูก็เอ็นดูพี่ยิวพยายามนั่งใกล้เขา
ง่ายจากคนว่าห่างเนี่ยคนบอกว่าไม่รักแฟน
แล้วรักไหม
อ๋อ
ขึ้นแล้ว
<laughs> ขี้ขืนนี่ได้
เฮ้ยเราไม่ขึ้นมั้ง
แต่งตัวสวยนะวันนี้น้องน่ะอ่า
เอาแล้วขึ้นแล้วปักตำไรแล้ว เฮ้ยปลื้อ
แต่ๆคือชอบชุดมากนะวันนี้
ชอบไหมคะ
อืมน่าพาไปนั่งกินชายซีหมี่เกี๊ยว
อืม
เอา
ชุดนี้สั่งร้านประจำเลยทุกคนคลิปเหนือแล้ว
อืม
อะไรติดอ่ะ
ลิปอ่ะอ่า
เอามา
วันนี้เราจัดชุด แบบเปลี่ยนลุคผมเปลี่ยนลุคให้เจนเรียบร้อยแล้วครับทุกคนรอดูวันเสาร์นี้
ค่ะ
ว่าเจนลุคที่แบบ
อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ว่าเราทำอะไรกัน
ผมจัดให้จะเป็นยังไง spoil ไว้ให้เป็นแบบว่า teaser แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ค่ะ ช่วยกันทำมาหากินน่ารักขอบคุณค่ะ น่ารักยูเจนก็อุดหนุนสินค้ากันด้วยแล้วกันนะคะ เก้าร้อยหกสิบเก้า บาททาง ไลน์แอดที่ปักหมุดอยู่
แฟนที่ดีคือแฟนที่ช่วยกันทำหากิน
ใช่ ตัวเองก็ต้องทำ อืม
ทำทุกอย่าง
จริงอะ เขาว่าได้พักบ้างตัวเองอะไม่ค่อยได้พัก
เล่นดูนะ
กอดแล้วหนึ่ง เออ เมื่อกี้กอดเหรอ
แต่ว่าน้องไง
ทำไม่ได้ น่ารักมากค่ะ น้องเจน น้องยิว
อืม
มือเย็นมากเลยอะหิวใช่ไหม หิวมากไหม เดี๋ยวทำงานก่อนนะ
หิว หิวข้าว
เอาโรตีให้ยิวหน่อยได้ไหมคะ
ทำงานไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เอาโรตีไหม
เรายังไลฟ์อยู่
ไปกินได้
ไม่เอา
ถ้าตัวเองหิวอะ น่ารัก
มีคนบอกว่าอยากให้ อี พี หน้าอยากให้แบบว่าทำคอนเทนต์แบบว่าทำอาหารกินกันต้องอร่อยมากแน่เลยบอก <laughs> จิตทำอาหารไม่เป็น
ตัวเองนี่เขาจะหลุดเฟรมแล้วไหม
ตัวเองทำอาหารไม่เป็น
ใช่ ใช่แต่แม่ตัวเองอะทำอาหารอร่อยมาก
อ่าแน่นอนครอบครัวเขา
เพราะว่าเปิดร้านอาหาร
ครอบครัว ร้านอาหารมาตั้งแต่
แล้วตัวเองทำอาหารเป็นไหม
บุกเบิก เป็นเนี่ย
จริงเหรอ
เขาทำอาหารเก่งมาก
จะรอ
ไข่เจียว เขาหุงข้าวเป็นด้วย
ไข่เจียวเออไข่เจียวอะไข่เจียวติดเปลือกอะนะ
เขาเก่งแค่ไหน
ไอคน
เขาเขาก็ทำมาม่าเป็นนะบอกให้
มันโป๊เหรอคะ
ทำไม
ไม่มี <laughs> นี่มันหลอนิดเดียวนี่
ทำไมมันปู
ตัวเองนิดเดียวแบบ
เขาบอกเลยว่าอย่า
ก็ตัวเองเมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่าชุดสวย
ถ้าตัวเองนั่งไม่ระวังอ่ะให้ผมมองปิดบังแบบนี้
ยี่ว่าตายกับยิวเลย
นั่นยืนหลอกมากค่ะครับ
อ่าโอเคตัวเองเดี๋ยวตัวเองถือเดี๋ยวเขาจะพูดสรรพคุณอีกทีนึงเขาจะพูดสรรพคุณแบบละเอียดรายละเอียดแบบลึกตัวเองถือแต่เขาพูดตัวไหนตัวเองก็บอกตัวนั้นขั้นตอนการใช้นะคะตัวแรกลงไฮยาสีฟ้าก่อน
นี่
นี่ตัวนี้นะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวผิวอิ่มฟูดูเด้งหน้าใสเงา อืมโอเคไหม หลังจากนั้นตามด้วยเซรั่มวิตซีตัวเองเอาเซรั่มวิตซี
นี่ครับเซรั่มวิซี
ตัวนี้ค่ะลดสิวผิวแข็งแรงผู้ผิวที่เคยติดสารให้กลับมาดีขึ้นแล้วก็เน้นเรื่องสิว
อ๋อ
อ่าแล้วก็
ลดรอยสิวรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปวิตซีครีม
น่าใช้น่าใช้
เน้นปรับผิวขาวสว่างและลดรอยดำรอยแดงที่สำคัญกลิ่นหอมมาก
ซีครีม อืม
อืม
ทาแล้วเมื่อกี้หอมจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัว test นี้ที่เราให้ไปสองซองก็คือโฟมนั่นเอง
คือชอบแบบเหมือนถ้าพวกเซรั่มหรือว่าครีมอะไรที่มันลดเรื่องรอยดำรอยแดงเนี่ยชอบมากเพราะว่ารอยดำรอยแดงพวกนี้มันหายยากนึกออกไหมพอเป็นสิวแล้วแบบแป๊บเดียวก็หายสิวแต่ว่ารอยมันอะหายยาก
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
น่ารักชอบคู่นี้ขอบคุณค่ะ
ใช่ดิ
ดีเนาะแล้วก็วันนี้โปรเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ย
เอาให้ให้คนแคป ให้คนแคปอีกแล้ว
โปรเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทนี่คือคุ้มมาก
เมื่อคืนคนแคปไปลง TikTok อยู่ เขามองกล้องดีเขาไม่มองจอทีเลย
เขาก็มองจอ
มองกล้องเดี๋ยวตามันเหลือก หนึ่งสองสามแคป
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้แล้วตา <laughs> ได้เหรอแล้ว
<laughs> เออเนี่ยแรงตายนะเวลาเวลาวินแรงตายนะ
ตายเหรอแล้ว ไม่รวยอะไร ไม่รวยไอ้
<laughs> คำนั้นก็คำนั้นก็จบแรง
เอ๊ะไอ้นี่
ไม่รวยเลย
ใส่เสียงเลย
อายาบเลยเหรอ
ใส่อารมณ์อีก
ไม่รวยเลย <laughs> เห็นไหม
แล้วด่าว่าทำไม
อะไรนี่ก็คือไม่
เฮ้ย
อะไร
หน้าใสไหมทุกคน ดี
ดี
หน้าแวววับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อ อย่าลืมนะคะสามชิ้นนี้เก้าหกเก้านะคะส่งฟรีนะคะโฟมนะคะขนาดพกพาสองซองโฟมที่เราแถมไปเนี่ยปกติถ้าไปซื้อเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
หาทดลองกันนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
สองซองเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
โอ้
ก็ตกซองละห้าสิบเก้า
เออว่าแล้วมันดีจัง
ใช่แล้ววันนี้ก็คือถ้าใครซื้อเซ็ตเก้าหกเก้าเนี่ยก็คือจะแถม
แถมอะไรครับ
แถมฟรีโฟมไง
โปรละสองซองเลยเหรอ่ะ
ใช่ก็คือลองกันให้จุกๆแล้วพอลองแล้วก็ติดใจแล้วก็จะได้ไปซื้อ เพราะว่ามันดีจริงๆอืม
อืม คือเชื่อว่าถ้าใครได้ลองจะติด
ค่ะ
อืม ถ้าสั่งไปเลยนะครับในลิงก์ที่แปะไว้ อย่าพลาดนะครับเพราะว่าราคาพิเศษแบบนี้ถ้าไม่ได้ในไลฟ์วีเจก็คือไม่รู้จะได้อีกเมื่อไหร่
ใช่นะคะวันนี้เป็นโปรโมชั่นดีๆที่เรามาบอกต่อทุกคนเมื่อกี้เราก็เพิ่งลงใน
ดี
TikTok ไป
เจอ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครไม่ทันไลฟ์ไปดูใน
ตัวเองเขารู้แล้วราคาใน
TikTok ได้
EVEANDBOY เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
วิซีเซรั่มอ่ะวิซีเซรั่มขวดสีน้ำตาลอ่ะสี่ร้อยห้าสิบ
อ่าเนี่ย เนี่ย
ไฮยาห้าร้อยห้าสิบ
นี่ถ้าซื้อไปที่
พันหนึ่ง พันหนึ่งยังไม่ได้อันนี้นะ ใช่ไหมก็วันนี้เป็นโปร
ก็ ใน EVEANDBOY ในร้านก็จะเป็น ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าสองขวดนี้ หนึ่งพัน บาทแล้วแต่ว่าถ้าซื้อในไลฟ์ ก็คือว่าจะได้สามตัวนี้ ในราคาเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทคุ้มมากแล้วก็มีแถม โฟมล้างหน้าด้วยสองซองหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
เก่งมากเขา
คุ้ม
เขาไม่ต้องพูดแล้ว
บอกเลย
เอาพูดไปอีก
คนนครจะ <laughs> เวลาจีนจะพูดจีนชอบหาจีน ชอบตลกจีนเวลามันเล้งแบบว่ามันเล้งกอไก่มันจะเล้งกอไก่ไม่ชัดทุกคน
เกลือ
เออเกลือเราเล้งมันคนน่าจะให้ผมเล้งเกลือเกลือไหมจีนจะเล้งว่าเกลือ ปลาก็จะเล้งกับปากเอ๊ะ ปากจีนจะเล้งกับปลาต่อปลาเตะ ต่อปลาเตะดิ
เวลาจำนุยหรอก ตบปะแตะแล้ว
คลีด้วยดีชอบพูด
รีกัน
สกัดลกเครื่องว่าแตะ
โอเค น่ารักขอบคุณค่ะ งอนแล้วหนึ่ง อ่ะ งอนกันเนาะ งอนก็ได้ตามเม้น งอนละ
ไม่ทำไมก่อนเขาทำไม
ไม่รู้อยากงอนไม่อยากให้งอน
อ๋อ
โอเคก็สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์ แอดที่ปักหมุดเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครจิ้มลิงก์แล้วไม่เจอเนี่ยเราก็แอดไปที่ แอท อาร์ เอ ที ซี เอช เอ วี ซี นะคะ แอท อาร์ เอ ที ซี เอช เอ วี ซี ค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันอีกสัก
ชอบกลิ่นตัวเนี้ย
ห้านาที
หอม
ตัวไหน
เนี่ย วิซีครีม
หอมมากไหม
คือขั้นตอนการใช้เราต้องลงไฮยาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไฮยาเป็นเป็น booster เซรั่มมันจะแห้งเร็วมากทุกคน booster เซรั่มถ้าใครเคยใช้นะครับ
ค่ะ เขาบอกเขานั่งไม่เรียบร้อยหรอ
เข้าหมอนปิดแล้ว
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรทำงานนะเฮ้หันไม่ไร้สาระ
เอากลัวเห็นอะไรอ่ะ
โอ้ยใครเขาพูดได้เขาปิดอยู่
เห็น
ทำงานก่อน
ครับ
นี่ทำงานจะไม่มีเวลากินข้าวเลยทุกคน ทำงานแบบนี้ ขั้นตอนการใช้เอา
เก่ง
ขั้นตอนการใช้
เอาเอาเลย <laughs> ขั้นตอนการใช้นะคะ นี่เดี๋ยวเขาจะดูเขานะเราทำให้ดู ขั้นตอนการใช้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้ไฮยาตัวนี้ก่อนค่ะ
รับบทนางขาย
ใช้ลงไปเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลงไฮยาตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็ตามด้วยวิตซีเซรั่มขวดนี้ค่ะ ขวดเล็กขวดนี้จิ๋วแต่แจ๋วอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยวิตซีครีมตัวนี้เลยค่ะ สามตัวรู้เรื่องค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในราคาแค่ เก้าร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรีที่สำคัญนะคะ
เห็นแล้ว
เรานะคะยังแถมตัวนี้ให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัว test โฟมนะคะ
ค่ะ
ให้สองซองค่ะคุณลูกค้าค่ะ ปกตินะคะ ตัว test นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท แต่วันนี้เราแถมฟรีไปเลยค่ะแถมฟรีไม่พอสินค้าก็ส่งฟรี
วันไหนกินข้าวโรนี่ไม่กินทั้งวัน
เพราะฉะนั้นแล้วรอช้าไม่ได้นะคะ รีบสั่งที่ ไลน์ แอดที่ปักหมุดอยู่เลยค่ะ
พี่สาวเขารักตายเลยเนี่ยขายกิน
จริงเหรอ พี่นกเหรอ
เออ พี่นกเขาขายกิน
เห็นไหมเวลาเขาจริงจังเขาก็ทำได้
อ่านี่ก็ทำให้มันดีๆดิ
เอ้าเขาทำไม่ดีเหรอ
เล่นอยู่ได้
ก็อย่าเล่น
ดนตรีเลย เอามือมา นี่ เอามา
อย่าไม่ได้แบบนั้นเจ็บ
อยู่กับพี่บอกนะ
หวานมากขอบคุณค่ะ
ว่าน้องจะโดน
น่ารักสุดๆ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมสั่งสินค้ากันนะคะ ไลน์แอดที่ปักหมุดนะ สวยหล่อขอบคุณครับ วันนี้เอาจริงๆเราไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ใช่เหรอมากชื่นใจจัง
ด้วยความที่ถ่ายงานปุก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 วันอาทิตย์อะเนาะโอเค
ถ่าย ถ่ายวันหนึ่งสามสี่รายการ
ดูแล้วยิ้มชอบขอบคุณค่ะ
เวลานอนไม่ได้ตั้มปลือ
น่ารักขอบคุณค่ะ น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมโปรวันนี้นะคะ โปรวันที่หกเดือนหกนะคะ เก้าร้อยหกสิบเก้า บาท ไลน์แอดที่เจนนี่ปักหมุดเลยนะ
วันที่หกเดือนหก super sale นะครับทุก
จ้ะ
แพลตฟอร์มอะไรแบบนี้ร้านอะไรเขาจะจัดโปรกันช่วงนี้นะครับร้านเราก็มี นี่
นี่มีคนบอกว่าสั่งแล้วค่ะแม่ค้าขา
อ่า
ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าขา อยากเล่น
ยำ
หนูกำลังใช้อยู่ค่ะหน้าใสมาก เออ ขอบคุณค่ะที่มายืนยัน น่ารักมากขอบคุณค่ะ คุณจันจีราขอบคุณค่ะ นี่ดูชื่อเฟซพี่คนนี้เฟี้ยวมากเลยยอมอกหักดีกว่ารักไม่เป็นเนอะ
ยกปะตายกปะตรงค่านี่